ได้
ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ครูทัศน์จะพาทุกท่านมารู้จักปอแดงค่ะ ตอนนี้นั่งอยู่กับป้าปุงค่ะ ป้าปุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูค่ะนี่ป้าปุงเอาอะไรมานี่ นี่ป้าปุงกำลังทำอะไรคะ
กำลังลอกปอค่ะ
กำลังลอกปอค่ะ ทำไมปอ ปอนี้เขาเรียกว่าปออะไรคะ
ปอ ปอแดงค่ะ
ปอแดงค่ะ ทำไมถึงเรียกว่าปอแดง เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่คือลักษณะลำต้นของเขาค่ะ นี่วิธีการปอก
ถ้าใครปอกไม่เป็นก็ไม่ได้นะคะ
ปอของ อ่า ปอกไม่เป็นก็ไม่ได้ ต้องทำยังไงคะการปอก
ต้องทำให้มันติดลำต้นให้มันแตกออก มันจะได้บานอย่างนี้นะ แล้วเราจะได้แกะเอง
อ๋อ นี่นี่นี่ค่ะนี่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 โอ้นี่นะคะ นี่วิธีการแกะนี่ค่ะ
แกะอย่างนี้ อ่า
ปอกไม่เป็นก็ไม่ได้ค่ะนี่
อ่า
นี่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 การปอกค่ะนี่
อืม
นี่ลักษณะเขาค่ะ
ถ้าใครไม่ปอกไม่เป็นก็ไม่ได้ ปอกไม่ได้มันจะ
อืม อ่า มันก็จะขาดใช่ไหมคะ
ขาดไม่
อืม ค่ะ อืม พอปอกเสร็จ
อืม
อ่า ถ้ามันติดก็จะ อืม นี่ค่ะ ลอกออก เอาข้างใน เอาตัวขาวๆมันใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า เนี่ย ตัวขาวๆ ตัวที่ปอกอยู่ข้างนอกก็จะไม่เอานะคะ หรือ
ลำ
อ่าเนี่ย
ติดเปลือกติดอะไรก็เอาทิ้ง
อ่า เปลือกก็เอาทิ้ง ติดเปลือกเอาทิ้ง เอาเฉพาะนี่ค่ะนี่ นี่ แล้วก็ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ ตอนนี้เป็นสีขาว ทำไมเรียกว่าปอแดง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
เดี๋ยวให้มันแห้งสักหน่อยก็
อ่าเดี๋ยวพอแห้งมันก็จะ
สีแดง
สีแดงก็เรียกว่าปอแดงค่ะ นี่การเป็นภูมิปัญญา อ่า ท้องถิ่นของเรานะคะ ปอแดงนี้จะเอาไปทำอะไรคะป้าปุง
เอาไปทำไผ่หญ้าค่ะ
ไผ่หญ้าคา หญ้าคาที่เรา
ที่เราเกี่ยวมา
อ่า อ่า เกี่ยวมาแล้วก็มาทำเป็น
มาสานเออ
อ่า เป็น อ่าตัวหญ้าที่เราขายเป็น
ไผ่เป็นตับเป็นตับเออ
เขาเรียกว่าเป็นอันๆหรือเป็นตับๆอ่ะ
เป็นตับ
เป็นตับนะคะ
อืม
เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูป้าปุงทำก่อนว่าทำยังไงค่ะเดี๋ยว
อืมเวลาเราอันนี้มันจะ
ตอนนี้ปอกมาแล้วมันก็จะ อ่า นะคะ มัน
มันจะแตกอย่างนี้อืมอืม
มันมันจะแตกออก มันก็จะแยกระหว่าง อ่า ชั้นในกับชั้นนอก
อืม
นะคะ เราก็จะลอกเอาตัวชั้นในมันค่ะ นี่ นี่ นี่เขาเรียกว่าปอแดงค่ะ
ถ้าบางทีถ้า ต้นมันแก่มันใหญ่มันจะได้
อ่า อ๋อ
ห้าชั้นหกชั้นเออมันจะได้เป็นกำเลยนี่มันต้นมันเล็กมันมีเออ
โอ้โห บ่ ตอนนี้ต้นมันเล็กถ้าต้นใหญ่มันจะเป็นหลายชั้นเลยนะคะ
เออ
มันจะแตกออกเป็นชั้นๆ
เป็นชั้นเราก็จะลอก
เหมือนกับเป็นอายุของเขามั้งเนาะ
เออนั่นแหละ
เป็นอายุนี้กี่ปีกี่ปีเขาก็แยกชั้นชั้นชั้น
เออ เออเออนั่นแหละอันนี้มันได้สอง
อืม นี่เห็นไหมคะเนี่ย
ได้หนึ่ง
นี่ นี่ มาดูค่ะนี่ ป้าปุงจับมาแล้วค่ะ ก็ต้องต้องทำยังไงอันนี้ค่ะ ทุบทุบ ทุบ อืม ทุบตรงปลายค่ะ เสร็จแล้วก็ลอกลอกยังไง
ลอกให้ให้ให้มันติดลำต้น
อ่า ลอกพยายามอ่าอ่านี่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 ค่ะ
นี่นี่นี่ให้มันอย่างนี้ให้มันแตกอ่ะอืมให้มันแตก
นี่ให้มันแตกให้มันติด พยายามเบียดลำต้นค่ะนี่
นี่เออเบียดลำต้นได้
อ่านี่เห็นไหมคะนี่
ดีที่สุดนี่
นี่ไม่ใช่ว่าจับครูดครูดเอาไม่ใช่นะคะนี่เขาต้องมีวิธีการนี่ค่ะนี่
มันเป็นอย่างนี้ มันจะไม่ออก
นี่ให้ติดลำต้นเลย นี่ อ่า มาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะนี่ อ่า
เราจะ จับลำต้นไว้ด้วยให้มันเบียดเบียดลำต้นออกเออ
นี่ค่ะนี่ จับลำต้นไว้ด้วยอ่าให้มันเบียด อ่า กดไว้แล้วก็ค่อยลอกให้มันออกมาให้หมดเลยค่ะนี่
เออ
นี่เรียบร้อย เสร็จแล้วก็จะ อ่า ดูมันก็จะแยก อ่า เห็นไหมคะ นี่ ทีนี้ต้นเล็กก็มันมีอยู่
ต้นเล็กจะมีชั้นเดียว
มีแค่ชั้นเดียวค่ะ แล้วก็ลอกเอา พอมันมันยิ่งแห้งมันยิ่งเหนียวใช่ไหมคะป้าปุง
จ้า
เดี๋ยวเอาไปตากไปตากแดดนะคะ
ไม่มีขาดไม่มีขาด
ไม่มีขาดเลยอันนี้นะคะ
ขนาดเอาไว้ สองปีสามปียังคงเดิมจะไม่ให้ถูกฝนถูก
อืม อ
อะไรเอือเก็บไว้นี่จะได้นาน
ม ค่ะ เก็บไว้ได้นาน แล้วแล้วช่วงที่เราจะไปไปตัดเอาต้นนี้ช่วงไหนคะหรือได้ทุกช่วง
เออ ทุกช่วงค่ะ
ทุกช่วงนี่คือลำต้นของเขาเดี๋ยวยังไม่เห็นใบนะคะ
อืมมันมัน
เดี๋ยวถ้า
ไอ้ไอ้นี่ใบมันร่วง
ถ้า อ๋อใบมันจะร่วง
เดี๋ยว
มันจะเป็น
ใบมันร่วงฤดูใบร่วงแล้วจะเป็น
อ๋อเป็น
กำลังยอดแตกออกอื
อ๋อเป็นไม้ผลัดใบค่ะ
ม จ้าจ้า
หน้า หน้าร้อนก็จะใบร่วงนะคะ ถ้าเราเป็นเราคงไม่รู้จักค่ะ
ใบร่วง ไม่รู้
นะคะนี่ นี่พอนี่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 ค่ะ นี่พอพอลอกออกมาแล้วเห็นไหมคะ พอเริ่มแห้งนี่นะเขาก็จะแดงนะคะป้าปุงบอกว่า
เริ่มแดงแล้วเออ
เก็บได้หลายปีเลยแหละค่ะ แล้วก็เหนียวมากไม่ขาดเลยค่ะนี่ ถึงนิยมเอามาใช้ในการทำอ่าไผ่หญ้าคาค่ะ
แต่ก่อนแต่ก่อนเออแต่ก่อนนะปอแก้วเนาะอืมปอแก้วมันไม่
อืมแต่ก่อนปอแก้วมันจะขาด
ทนไม่ได้
อืมนี่ค่ะเห็นไหมคะ
ทีนี้ปอแดง
นี่ นะคะ ปอแดงนะคะ ถ้าไปพาไปดูทีนี้ก็คงไม่รู้นะคะ นี่นะคะต้นเขาลำต้นเขาจะเกลี้ยงนะคะ เกลี้ยงเลยนะคะ ไม่มีขน
อืมไม่มี
อะไรทั้งสิ้นนะคะ ไม่มี แต่ตัวนี้เป็นเป็นต้นยาคาเอ้ยเป็นต้นยูคาค่ะ ตัวนี้ไอ้กิ่งของยูคาค่ะ ตัวนี้จะเอามาทำเป็นอ่าตัวไม้ที่จะเอา
อะไรอ่ะ
อ่า ไผ่หญ้าค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู หญ้าว่า อ่า เอาไปไผ่หญ้านะไผ่ยังไงดี ก็ดูปรับปรุงฉีกนะคะ พอนี้เสร็จก็ฉีกเป็นชิ้นๆนะคะ พอยิ่งตากเขายิ่งแดงก็เลยเรียกว่าปอแดงค่ะ นี่ค่ะมาดูนี่นี่นี่ที่ว่าป้าปุงเอามาไผ่มาไผ่หญ้าก็คือเอาจากหญ้ามาแล้วก็มาใส่ดับเนี่ยไม้ตัวนี้คือไม้ที่ไม้ยูคาค่ะ กิ่งไม้ยูคาที่ตรงๆนะคะแต่ก็จะทนนี่ค่ะนี่ปอแดงก็เอามาสานนะคะ ให้มันอ่าเป็น เป็นแผ่นเป็นเป็นเป็นไผ่หญ้าเนี่ยค่ะ เป็นตับๆเลยนะคะ ก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ นี่หนึ่งตับ สองตับนะคะ นี่ก็ ขายดีนะคะ เวลาช่วงหน้า ฝนหญ้าสวยๆป้าปุงก็จะไปเกี่ยวหญ้าแล้วก็เอามาตากแล้วก็มาทำนะคะทำตลอดเป็นรายได้เสริมค่ะ เนี่ยประมาณนี้ก็สิบห้าบาทแล้วค่ะสิบห้าบาท ก็วันหนึ่งก็ทำได้หลายไผ่เป็นถือว่าเป็น อ่างานอดิเรกค่ะนี่ นี่นะคะ ก็ ป้าปุงก็จะทำตลอดนะคะ ช่วยกันทำช่วงว่างๆนี่ค่ะ สิบ ไผ่ละเขาเรียกว่าไผ่ละสิบห้าบาท ตับละสิบห้าบาทค่ะ ถ้าภาษาภาษาบ้านๆเราว่าไผ่หญ้านะคะ นี่ก็ใช้เนี่ยปอแดงนะคะนี่ ในการที่มาจับ อ่าหญ้าคานะคะทำเป็น อ่าเอาไปมุงหลังคาได้ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวที่ป้าปรุงเอาเอามาตากแดดแล้ว ยังไม่แห้งดีนะคะนี่ก็ยังไม่แห้งดีนะคะ ก็เริ่มแดงถึงเรียกว่าปอแดงค่ะ เหนียวทนดีมากเก็บได้หลายปีนะคะ นี่ก็คือ ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายของเรา เราอยู่บ้านป่านะคะพ่อแม่ก็สอนให้เราทำเพราะสมัยก่อนเราไม่มีสังกะสี ไม่มีเงินซื้อสังกะสีนะคะ เราก็ใช้หญ้าคาเกี่ยวเสร็จแล้วก็ทำเองนะคะ แล้วก็ใช้มุงหลังคาบ้านนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ มาเห็นอะไรนะคะครูทัศน์ก็อยากจะนำเสนอให้ทุกท่านได้เห็นได้รู้นะคะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละพื้นถิ่นนะคะทำอะไรกันบ้างนะคะ ก็คิดว่าจะเป็นสาระเป็นความรู้ ให้ทุกท่านได้ทราบค่ะว่าแต่ละพื้นที่นะคะท้องถิ่นนะคะการทำมาหากินหรือการ ประกอบอาชีพของแต่ละพื้นถิ่นไม่เหมือนกันนะคะนี่พื้นถิ่นของจังหวัดสุรินทร์เรานะคะเป็นพื้นถิ่น แถบชายแดนก็มีวัตถุดิบอะไรก็สามารถเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะอย่างเรามีหญ้าคาเราก็เอามาทำเป็นหลังคากระท่อมหลังคาบ้านก็ได้ค่ะเย็นๆนะคะแล้วก็มาผลิตเป็นสินค้าจำหน่ายได้ด้วยนะคะก็ขายดีนะคะแล้วก็ยังให้รู้จักด้วยว่า เราทำ อ่า หญ้าคานี้เราต้องใช้เชือกอะไรใช้อะไรก็รู้แล้วนะคะว่าเราใช้นะคะ ปอแดงค่ะ ซึ่งเป็นพืชในพื้นถิ่นของเรา เราก็ไปตัดนะคะ ไปตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็งอกใหม่ค่ะ เพราะเราไม่ได้ไปขุดไม่ได้ไปทำลาย พอตัดเขาก็จะงอกใหม่แตกออกทุกปีทุกปีค่ะ ก็ถือว่าเป็นพืชที่โตเร็วแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณทัศน์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย